Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีของเล่นแกะกล่องชิ้นใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูเป็นพี่หมีขายไอศครีมนะคะ นี่ พี่หมีขายไอศครีมของเรา แกะแล้วนะ ดึง นี่นะคะ พี่หมีขายไอศครีม มีไอศครีมสีชมพู สีฟ้า ว้าว ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ นี่ แล้วเขาก็เราชนเขา เขาก็จะแบบกลับมาได้นะคะ นี่ของเล่นชิ้นใหม่ของเรา ว้าว โคตรน่ารักเลย นี่ โอ้โห โอ้โห จะตกนะจ๊ะ ว้าว ซื้อไอติมหน่อยค่ะ ซื้อไอติมหน่อย ขายไอศครีมอย่างเดียวเหรอคะ ว้าว นี่เลยนะคะ นี่ รถขายไอศครีมมาแล้ว นี่มีมาพร้อมกับเจ้าไดโนเสาร์ นี่ เดินได้หรือเปล่า ไม่ได้ นี่นะคะ ว้าว ไหน โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย